สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สำหรับแฟนคลับของดาวไลฟ์สไตล์ Channel วันนี้จะพาไปเที่ยวทุ่งปอเทือริมทะเลที่หาดป่าตองกัน จุดสังเกตคือโรงแรมเมอรินบีชรีสอร์ทมาริออตนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ตามทางกันค่ะ ตอนนี้เราจะมาหาทุ่งปอเทือที่ ข้างซอยโรงแรม Marriott เมอรินบีชนะคะ ก็จะเป็น เข้ามาซอยข้างโรงแรมก็จะเป็น ถนนเล็กๆแบบนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเริ่มถ่ายรูปกัน ก็จะมี ออกไปถ่ายรูปด้วย เรือนภพภูมิ สวยดีค่ะประตู ไปกันค่ะ อันดับแรกเราลงมานะคะ เราก็จะได้ชายหาดสวยๆที่ยัง คงมีความเป็นธรรมชาติอยู่ช่วงนี้โควิดก็จะเป็น ไทยเที่ยวไทยนะคะ แล้วเราก็ มีน้องๆเข้ามาถ่ายเซลฟงเซลฟี่ กันเยอะยุคโซเชียลแชร์แชร์แชร์ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้กันค่ะ Good View Massage Laundry Tour and Information ไปดูทุ่งปอเทือกัน อ๋อมีค่าเข้าด้วยใช่ไหมคะ ค่าค่าเข้าเท่าไหร่คะ ห้าสิบบาท ค่าเข้าห้าสิบบาทนะคะ มีค่าเข้าด้วยนะคะห้าสิบบาทและน้ำหนึ่งที่ เหมือนซื้อน้ำช่วยที่เนี่ยค่ะ สถานที่เขา แล้วก็ห้ามทิ้งขยะนะคะ สงสารน้องดอกไม้ นี่แม่ค้าสวยๆสองคนค่ะ ค่าเข้านะคะก็จะต้องจ่ายห้าสิบบาท แต่สิ่งที่นักท่องเที่ยวจะได้รับนะคะ ก็คือ เข้าไปชมทุ่งปอเทือ แล้วก็ถ่ายเซลฟี่กัน ถ่ายวิดีโอกัน แล้วก็กรุณารักษา ความสะอาดด้วยนะคะห้าสิบบาทเราก็จะได้ชาเย็น เนี่ยค่ะ ได้ชาเย็น ทุกคนก็จะได้น้ำอุดหนุนหน้าปอเทือไปเดินชมสวนดอกไม้กัน แต่ว่าคนก็มาเยอะนะคะ ดูเห็นไหมคะ ไปกันค่ะ น้องเบนไปแล้ว มันจะบอกว่าค่าชมสวนปอเทือห้าสิบบาท รับฟรีน้ำหนึ่งที่ ห้าสิบบาท ตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่งปอเทือหาดไตรตรังนะคะ เข้ามาทางซอย โรงแรมเมอรินมาริออตค่ะ ตรงนี้เป็นวิวมุมสูงนะคะ ซึ่งจะสามารถเห็นได้ทั้ง ทุ่งปอเทือที่สวยงามและวิวทะเล และหุบเขาที่เป็นธรรมชาติ ในภูเก็ตยังมี หาดเล็กๆ เกาะเล็กๆ พื้นที่ธรรมชาติเล็กๆ ให้เราไป เที่ยวชมกันอยู่นะคะ ไม่ใช่แค่หน้าหาดที่มีสถานบันเทิง หรือร้านค้าใหญ่ๆ ยังมีแหล่งที่ธรรมชาติกันอยู่ วันนี้ก็ขึ้นมาสูงพอสมควร เดี๋ยวเราจะหันกล้องกลับไป นะคะ สวยงาม ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะแล้วค่ะ ตะกี้นี้ถ่ายมุมข้างล่าง ตอนนี้เป็นมุมสูงสวยงามจริงๆ
ท่านไหนนะผมมายืดเหยียบดอมมาออก
ภูเก็ตป่าตอง
ดอเหยียบมาออกข้างบนข้างบนมันยืด
อ๋อ ตอนนี้น้องน้องคนสวนกำลังทำที่ให้พี่ขี่สเก็ตค่ะ ให้พวกเราขึ้นได้ไปถ่ายรูปสูงๆได้ ตอนนี้ผู้ช่วยกำลังปีนขึ้นไปเห็นก้นไหมคะ น้อง น้องคนสวนกลัวพี่ๆลื่น เพราะดูท่าทางแล้วตอนที่ปีนขึ้นมานี่มันก็ลื่นค่ะ ดาวก็เสี่ยง ห้าสิบบาทเราก็จะได้น้ำขวดน้ำชากาแฟ ส่วนนั้นก็จะได้เป็นชาเย็นขึ้นมา เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปสูงอีกน้องพม่า น้องคนสวนบอกว่าพี่ไปอีกได้ แต่พี่ก็จะไป นี่ค่ะ ตอนนี้ทางไปก็จะเริ่มดีไม่ใช่อย่างนี้ตอนมาอย่างนี้เดี๋ยวเราลื่น ไปค่ะ น้องบอกว่าไปได้ละ ผมทำให้ละ <laughs> ขอบคุณครับ อ่า ตอนนี้เรามีทางเดินแล้วค่ะ วิวสูงๆยิ่งสวย เห็นทะเลแรบใส เห็นก้อนหินด้วย ตรงนี้มาดำน้ำได้ด้วยนะ snorkeling ใสมากหมู่ปะการัง ไปกันต่อ นี่ค่ะ ห้าสิบบาท ได้มาถ่ายรูปทุ่งปอเทือแล้วก็ได้เครื่องดื่ม ชาดำกาแฟ น้ำหวานต่างๆ หรือน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ห้าสิบบาทต่อคนนะคะ แล้วก็ ช่วยกัน รักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะด้วย เพื่อเราจะได้ แบ่งปันดอกไม้สวยๆ ให้เพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวกันต่อเนาะ กันต่อเราไปมุมสูงกันต่อ นี่น้องกำลังทำบันไดต่อขาลงไม่ต้องลื่นแล้ว ขาลงยังคิดอยู่ว่า <laughs> จะไปอย่างอ๋อ น้องทำทางลงมาตั้งแต่นู่น เรามาได้สองทาง ขาขึ้นและขาลง ตอนนี้คนไทยเขาก็ เที่ยวกันแบบธรรมชาติธรรมชาติ <laughs> ถ่ายรูปแลนด์มาร์กกันแล้วนะคะ <laughs> สวยอย่างหนึ่งคือด้านล่างเป็นทะเล น้ำใสๆ ด้านหลังเป็นทุ่งปอเทือ สวยงามมากค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Facebook และกดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่อง YouTube ค่ะ ดาว Lifestyle Channel ช็อปแชะกินเที่ยวรีวิวกับดาวนะคะ ติดตามกันเดี๋ยวคลิปหน้าดาวจะมีคลิปวิดีโอสาระดีๆพากินช็อปแชะเที่ยวรีวิวที่ไหน ติดตามกันได้ค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ